การได้เข้ามาเรียนเนี่ยเราจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกหัดการวิเคราะห์นะครับข้อมูลทั้งหลาย แล้วก็ออกแบบงานสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยตามโจทย์หรือตามบริบท หรือตามปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งมันมีบริบทที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตได้ ก็เรียกได้ว่าช่วยกันรักษามรดกของชาติไว้ แต่ว่าคือไม่ได้รักษาแบบคงที่นะครับแต่ว่าให้มีการปรับเปลี่ยนไปตามสังคมที่มีการพัฒนาไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ รองศาสตราจารย์พงศกร ยิ้มสวัสดิ์ อาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชาสถาปัตยกรรมไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสาขาวิชาสถาปัตยกรรมไทยครับ ในช่วงของปีที่3เนี่ยการเรียนสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการออกแบบงานสถาปัตยกรรมไทยประเพณีที่เรียกได้ว่าเต็มรูปแบบ วิชาที่ดูแลอยู่เนี่ยก็วิชาหลักของชั้นปีของหลักสูตรเนี่ยนะครับก็คือวิชางานออกแบบสถาปัตยกรรมไทยตัว 3 และ 4 ซึ่งก็จะต่อเนื่องมาจากวิชางานออกแบบสถาปัตยกรรมไทย 1 และ 2 ซึ่งเรียนในชั้นปีที่2นะครับปีที่2เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของสถาปัตยกรรมไทยที่เป็นพื้นฐานนะครับเรื่องอาคารพักอาศัยทีนี้พอขึ้นมาถึงชั้นปีที่3เนี่ยเริ่มอาศัยรูปทรงพื้นฐานเหล่านั้นเนี่ยมาประดับตกแต่งเพิ่มเติมตามความสำคัญของอาคารที่มีเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับก็จะมีรูปแบบที่เรียกว่างานสถาปัตยกรรมไทยประเพณีนะครับเช่นสถาปัตยกรรมไทยทรงเครื่องลำยอง งานสถาปัตยกรรมประเภทสถูปเจดีย์นะครับหรือว่างานสถาปัตยกรรมประเภทเครื่องยอดมันก็มีวิชาอื่นด้วยที่สอดคล้องกันอยู่ในชั้นปี3นะครับอย่างเช่นวิชางานสถาปัตยกรรมไทยขั้นสูงนะก็เรียนในเรื่องของฉันทลักษณ์นะครับเกี่ยวข้องกับงานสถาปัตยกรรมไทยประเพณีเหล่านี้นะที่มาที่ไปทั้งหลายแล้วก็เป็นเหมือนการฝึกหัดการเขียนลวดลายแล้วก็องค์ประกอบนะครับที่จะได้นำมาใช้ในวิชางานออกแบบสถาปัตยกรรมไทย ในส่วนของงานส่วนตัวนะครับก็มีเรื่องของการออกแบบสถาปัตยกรรมไทยอยู่บ้างนะครับก็อาจจะไม่มากนักนะด้วยบทบาทที่ดูแลเรื่องของการเรียนการสอนที่คณะเป็นหลักนะครับตัวอย่างงานออกแบบที่ทำสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วก็มีการช่วยงานท่านอาจารย์ผู้ใหญ่อยู่หลายงานนะครับที่ทำเองขยายแบบทุกอย่างเลยเนี่ยก็มีหอพุทธรูปประจำองค์การเภสัชกรรมนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของงานเขียนลวดลายเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับเรื่องของการออกแบบตราสัญลักษณ์นะครับเรื่องของการเขียนภาพลายเส้นต่างๆนะครับ ประมาณปี 2534 นะครับช่วงนั้นเนี่ยมีวโรกาสสำคัญก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเจริญพระชนมายุ 36 พรรษา 3 รอบนะครับก็ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยจัดทำหนังสือจัดพิมพ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญดังกล่าวคือหนังสือมหาธาตุนะครับตอนนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้รวบรวมคณาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถนะครับเป็นทีมงานขึ้นมาแล้วก็จัดทำต้นฉบับหนังสือขึ้นทีมงานที่ ลงพื้นที่ถ่ายภาพนะครับที่สำคัญท่านหนึ่งเลยก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยโปษยจินดานะครับคุณหมอวิชัยก็เป็นเหมือนหัวหน้าทีมที่ดูแลเรื่องของการบันทึกภาพถ่ายนะครับแล้วก็ ในโอกาสในการเก็บข้อมูลในครั้งนั้นแล้วก็ประกอบกับความสนใจของคุณหมอวิชัยเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยมีคลังของภาพของข้อมูลภาพถ่ายตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็หลังจากที่คุณหมอวิชัยเสียชีวิตนะครับทางครอบครัวเนี่ยได้นำเอาคลังภาพถ่ายข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมามอบให้กับทางคณะสถาปัตย์จุฬานะครับโดยรองศาสตราจารย์ดร.สันติฉันทวิราชวงศ์นะครับได้ช่วยดูแลให้แล้วก็เป็นการเริ่มต้นในการจัดตั้งโครงการที่เรียกว่าศูนย์รูปธรรมศึกษาแล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เขาจะคุยกันว่าที่นี่เนี่ยเน้นเรื่องของการเรียนแบบฉันทลักษณ์ในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมไทยประเพณีตรงนี้เนี่ยก็อยากจะขยายความเพิ่มเติมนิดนึงว่าเราเล็งเห็นถึงความจำเป็นของความสำคัญในเรื่องความเข้าใจตรงนี้นะครับถ้าผู้เรียนเนี่ยได้ใช้ช่วงเวลาในเรื่องของการเรียนตรงนี้เนี่ยฝึกหัดเพื่อให้เกิดความชำนาญหรือเกิดความเข้าใจได้นะครับสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานติดตัวไปในเรื่องของการประกอบวิชาชีพนะหรือการทำงานออกแบบหลังจากสำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับงานสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ออกแบบได้ไม่ได้เป็นการเขียนแบบตามสิ่งที่บรรพบุรุษได้ทำไว้แต่เพียงอย่างเดียวการได้เข้ามาเรียนเนี่ยเราจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกหัดการวิเคราะห์นะครับข้อมูลทั้งหลายแล้วก็ออกแบบงานสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยตามโจทย์หรือตามบริบทหรือตามปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นบทบาทสำคัญหรือเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้งานสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยสามารถที่จะดำรงอยู่ในสังคมปัจจุบันนะซึ่งมันมีบริบทที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตได้ก็เรียกได้ว่าช่วยกันรักษามรดกของชาติไว้แต่ว่าคือไม่ได้รักษาแบบคงที่นะครับแต่ว่าให้มีการปรับเปลี่ยนไปตามสังคมที่มีการพัฒนาไปด้วยนะครับ